สวัสดีครับพบกับผมไปครับวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Free Fire ครับ โอเคหมวดนี้ดีกว่า สี่ก็กี่ครับเมื่อกี้ที่ผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับ ต่อดีกว่า ผมเปลี่ยนแป๊บนึงนะ เปลี่ยนเป็นเอก็เปลี่ยนเป็นตัวอย่างนี้ครับไป โอเคเอานี้แล้วกัน โอเค โอเคก็มาคุยกันเลยนะครับเอ๊ะเดี๋ยวทำไมมันกันให้สามคน ไม่เหรอเฮ้ยผมก็เป็นอย่างนี้เรื่อยๆไม่เอา โอเคสี่คนนะครับ แย่ไปหนึ่งเราตามพวกเขาไป เดี๋ยวเอาจริง มีการคุ้มกันแบบนี้เลยหรือ จบไกลไปไกลแล้วครับพี่น้อง เตรียมโยนหยุดกิจกรรมหยุดกิจกรรม ตัวนี้แกะกะ <laughs> เขาเพิ่งมานี่นะครับเล่นแบบไม่เก่งนะครับเอาไว้คือ อุปกรณ์อะไรเขาก็ไม่ค่อยรู้ นะครับครับแต่ว่ามีกลุ่มยิงกันแล้ว โอ้โห เดี๋ยวไงยิงกันเนี่ย ลองยังไม่ดูนะครับเมื่อกี้ลองดู เขายิงกันอ่ะ <laughs> นี่ก็เป็นกฎครับเพื่อไม่หรอกมั้ง ก็ไม่ต้องการครับหนูไปครับ ขนมเอาไว้ก่อนแต่เราเอาไว้ยิง <laughs> หยอกหยอกนะครับ เก็บก่อนแป๊บนึง ก็จริงอยู่ที่เรายิงปุ๊บเดี๋ยวเกิดขึ้น การน้ำมันระเบิด ช่วยไงครับ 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 โอเคนะครับมัน คือตรงนี้คือมีปัญหาเรื่องเสียงครับแต่ผมก็อธิบายนะครับ คือแบบว่าไงอ่ะ คือถังอะมันไม่ได้อยู่ก็เปิดห้องกับคุณ ดีครับซึ่ง คนที่ให้โอกาสที่ผมก็คือคนที่มาพูดกับผม นะครับว่า เอ่อ พกของเยอะทำไมพกของเยอะทำไม นะครับแต่ ถึงผมตอบไปเขาก็ไม่ช่วยชุบแน่ๆ นะครับตั้งแต่ว่าก็หนีไปนะครับ แบบนี้ นะครับโอเคแล้วก็ติดตามกันต่อไปนะครับ ไหวเด็กก็ไปนะครับทุกคน มันงานยักเลยเมื่อกี้ <laughs> ไอ้พูดออกไปก็โอเคไม่ใช่ เมื่อกี้เราเลือกเดี่ยวหรือว่ากลุ่มอ่ะ โอ้โอ้เดี๋ยว <laughs> เอาเป็นว่า จำไงได้ครับ ยังอีกครับ <laughs> พูดจริงนะเขาพูดไป ก็ก็คงไม่ใช่อยู่ดีนะครับก็งั้นเราก่อนอันนี้ดีกว่า อันนี้คือการที่แบบฝึกไปด้วยนะครับอืม อืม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  เหมือนเมื่อกี้ เกิดขึ้นอ่ะ ไม่แน่ใจอ่ะ เฮ้ยว่าเรื่องครับ โอเคกับผมจากเข้าประวัติ ของผมครับ กับผมยิ่งไม่รู้ ประวัติที่ผมยิ่งที่ตั้งใจจะมาอัดเกมอ่ะคือ แต่พูดไงอย่า คิดว่านั่นจะได้ทำกับความฝันแล้วมั้ง ความฝันก็คือได้อัดเกมแล้วก็ได้เล่นเกมแบบมันสนุก นะครับ เล่นเกมมันสนุกกันอยู่ให้พาทุกคน เล่นด้วย ครับ นี่ไง อ๋อโอเค เกะกะ เก็บไปก่อนแล้วกัน ไม่มีอันนั้นเลยไม่มีโลกโอเค เขาช่วยไปเขาก็ห้องน้ำ ได้กันดูค่ะ เมื่อกี้ก็ใครเห็นนะครับ ถามมันก็เปิด คืออะไร ผมว่า เขาตั้งใจอยากระเบิดขังแล้ว เพราะขาไม่มีทางระเบิดเองง่ายๆ ไม่ใช่ระเบิดจีปุ๊บมันก็มา จริงๆจัง เป็นไง นั่นไงเจอแล้ว ลุงพี่ทำอะไรอยู่ตรงนั้นครับ โอ้โหโอ้โห เอาไม่ใช่ตรงนี้หรอ จะข้างหลังหรอ เดี๋ยวที่ไหน อ๋อเห็นแล้ว โอ้โหคาปาเยอะด้วย ก็มองกันอื่นด้วยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็มีอีกคนนึง โอเค เขาบอกแล้วว่าเขาเล่นแบบชิวๆไม่ ไม่ได้เรื่องนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอจบเพียงแค่นี้นะครับไลค์ก็ถูกการแชร์ก็ถูกติดตามถูกกับประกาศเลยนะครับเอา โอกาสหน้าพบกับผมกันใหม่นะครับบ๊ายบาย